คำถามที่สามผ่านไปสี่
คำถามที่สี่ค่ะ คุณมองเห็นอะไรในธุรกิจนี้ที่เป็นโอกาสในขณะที่คุณกำลังประสบปัญหากับธุรกิจเก่าที่ทำให้มีหนี้สิน
สามอย่าง เงินเงินเงิน <laughs> คุณเห็นอย่างอื่นหรือเปล่า ไม่เห็นสิเราก็เห็นแต่สามอย่างนี้แหละเงินเงินเงินแหละใช่ไหมล่ะเงินที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าเก่าใช่ไหมล่ะเงินที่ใช้หนี้แล้วก็เงิน passive income ชั่วนิรันดร์สบายมันก็เงินทั้งนั้นแหละใช่ไหมระหว่างนั้นก็จะมีความสุขในการทำอยู่แล้วใช่ไหมเพราะตรงนี้คุยเรื่องหนี้เรื่องเงิน ใช่ไหมครับมันตอบโจทย์เรื่องเงิน ฮะ ในวิดีโอการนะครับผมเองก็หลงรักกับธุรกิจนี้ก่อนที่นี่ เข้าใจไหมก่อนมีหนี้ผมก็หลงรักอยู่แล้วธุรกิจนี้ตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดที่มาเลเซีย นะครับเพราะฉะนั้นมอง เห็น ยูนิลิเวอร์ทำธุรกิจการจัดเครือข่ายก็เป็นโอกาสใหญ่ที่สุดของผมเลยเพราะบริษัทนี้ใหญ่ที่สุดที่อยู่บนโลกใบนี้ที่ทำธุรกิจการจัดเครือข่าย แล้วถ้าเรามีโอกาสสำเร็จที่นี่น่าจะมีความสุขมากใช่ไหมอันนั้นสิบแปดปีผ่านไปแล้วแล้วก็สิบแปดปีที่ผ่านนี่ ชีวิต คือได้ทุกอย่างเลยได้พัฒนามีรายได้ครอบครัวแล้วก็จักรวาลก็แถมลูกสาวคนที่สามด้วยเพราะว่าเราไม่ได้วางแผนมาเอง นะครับ โอเค ตอบตอบตอบโอเคไหม นะครับคือ โอกาสตรงนี้ทุกอย่างเลยแหละที่คุณอยากได้อย่างที่ผมบรรยายในแอปสามอ่ะหกร้อยบาทได้ทุกอย่างจำได้ไหม อ่าเงินเวลาครอบครัวพัฒนาใช่ไหมการกุศลแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ สุขภาพขอบคุณมากได้ทุกอย่างเลยในอุตสาหกรรมนี้ โอเค